ณตอนนี้ก็คือยกเลิกประกาศกฎกระทรวงสาธารณสุขเรื่องของสมุนไพรควบคุมกัญชาเฉพาะส่วนของช่อดอกเป็นสมุนไพรควบคุม
ค่ะ
นะครับแล้วก็ผู้ใดจะศึกษาวิจัยส่งออกจำหน่ายหรือแปรรูปสมุนไพรควบคุมเพื่อการค้าจะทำได้ต่อเมื่อได้รับใบอนุญาตตามมาตรา สี่สิบหก และผู้รับใบอนุญาตต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขในรายละเอียดสรุปนะก็คือเป็นการค้าอ่ะเป็นการแพทย์
ใช้ใน ใช้ในการแพทย์เท่านั้น
ใช่
เพราะนั้นถ้าเกิดว่าคุณจะต้องซื้อแม้กระทั่งคุณซื้อดอกกัญชานะคะ คุณต้องมีเอกสารทางการแพทย์ยืนยันว่า
อืม
คุณต้องซื้อดอกกัญชานี้เพื่อ
อืม
และอันต่อมาคือเอาไปใช้ทำอะไรก็ต้องมีการยื่น
อืม
หรือแม้แต่กระทั่งบางคนบอกว่าอ๋อเอาดอกขออนุญาตเอาดอกกัญชาจากหลังบ้านไม่ได้นะคะ แหล่งที่เป็นแหล่งผลิตก็ต้องเป็นแหล่งผลิตด้วยความน่าเชื่อถือด้วย
อืม
เพราะนั้นมันจะมีรายละเอียดอีกเยอะมากนะคะ เราไม่สามารถที่จะเอามาแล้วก็เปิดบริการในร้านได้อีกต่อไปแล้วนะคะ มีการยกเลิกประกาศกระทรวงสาธารณสุขนะคะ สมุนไพรควบคุมกัญชา และจริงๆแล้วบางส่วนเนี่ยคือไปถึงใบกระท่อมด้วยนะ
อื
อ่าเพราะนั้นใครก็ตามจะประสงค์วิจัยศึกส่งออกจำหน่าย
ม
หรือแปรรูปสมุนไพรควบคุมเพื่อการค้าทำได้ก็ต่อเมื่อได้รับใบอนุญาตตามมาตรา สี่สิบหก และผู้รับใบอนุญาตต้องปฏิบัติตามเงื่อนไข ซึ่งเงื่อนไขละเอียดยิบ
และหลายคนก็มีความกังวลว่าเอ๊ะแล้วผลิตภัณฑ์นู้นนั้นนี้นะครับอย่าลืมว่าผลิตภัณฑ์ส่วนใหญ่ที่เราใช้จริงๆเป็นกัญชง
อ่า
ไม่ใช่กัญชาไม่ใช่กัญชา
ค่ะไม่ใช่กัญชา ค่ะ
นี่เราพูดถึงกัญชาอยู่ชัดๆนะครับแล้วร้านสารพัดที่เปิด
ใช่ ที่เปิดอยู่อ่ะ
ที่เปิดอยู่มากมายเขาลงทุนเขาทำธุรกิจไปแล้วซึ่งเขาไม่ผิดเพราะว่ารัฐบาล
อ่า ค่ะ เพราะตอนนั้นมันเป็นถูกกฎหมายอ่ะเพราะตอนนั้นมันยังบอกเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายอยู่
เปิดช่องว่างให้ทำได้ และประกาศหนึ่ง สอง สามตรงนี้ให้เวลาเขาหรือเปล่าจริงๆต้องให้เวลาเขา landing
ใช่ค่ะว่าเขาจะ landing ลงยังไง
Green Morning Show.